สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ อันนี้เอก็เพิ่ง <laughs> ตื่นนะคะ ตื่นได้ไม่นานหรอกแล้วก็มาส่งลูกชาย วันนี้เขาจะสอบเป็นวันสุดท้ายนะคะเพื่อนๆก็มาส่งที่สถานีรถไฟค่ะ ตอนนี้6 โมง ตอนนี้6 โมงนะคะ แต่ว่ารอพี่วรารัตน์ค่ะ วันนี้พี่วรารัตน์ก็ใจดีอีกแล้วหอบหิ้วลูกเชอรี่มาให้นะคะเพื่อนๆพอดีพี่เขาก็นั่งรถไฟมาเหมือนกันมาทำงานที่ในเมืองนะคะ ในเมืองฮัลเลอร์ที่เออยู่เนี่ยแหละ แต่ว่าเอก็รอพี่เขาพี่เขาจะมาถึงตอน6 โมง 27เนี่ยเอก็ขี้เกียจกลับบ้าน ที่จริงขับไปกลับบ้านก็5 นาที แล้วก็ขับมา5 นาที แต่ว่าเอขี้เกียจ <laughs> กลับไปกลับมาก็นั่งรอ นั่งรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยไปหาพี่เขา ก็ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะเพื่อนๆเนี่ย <laughs> ตื่นมาแล้วก็ขับรถออกมาเลย วันนี้ก็หยุดนะคะ หยุดหนึ่งวัน พรุ่งนี้ก็ขึ้นเวรบ่ายเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ทำงานทั้งอาทิตย์เลย ก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อย <laughs> ดูเสียง แล้วก็ลูกชายสอบเสร็จปุ๊บวันอังคารเขาก็จะบินกลับไทย ก็เลยสั่งเชอรี่กับพี่วรารัตน์สักนิดๆหน่อยๆนะคะ มาให้เผื่อเขาจะเอากลับไปให้คนที่เมืองไทยชิมดู นั่นแหละ ก็เลยต้องนั่งรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอจะเดินไปรอที่สถานีดีกว่านะคะ เพื่อนๆแล้วค่อยเจอกันใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ เดินไปรอพี่เขานะคะเพื่อนๆ มารอข้างในนะคะเพื่อนๆลมเย็นๆนิดนึงก็มายืนรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่เขาจะขึ้นมา จะให้ดูไปข้างหน้า พี่เขาจะขึ้นมาตรงโน้นนะคะ รถไฟมันอยู่ข้างล่างอ่ะ ต้องเดินบันไดลงไป แล้วถ้าพี่เขามาก็คือเดินขึ้นมานะเพื่อนๆนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ แต่ว่าก็มีที่นั่งรอ มันก็จะมีที่นั่งรอข้างในนะคะเพื่อนๆตรงนั้นจะเป็นที่นั่งรอแต่ตรงนั้นจะเป็นที่นั่งรอข้างในมีคนนั่งรออยู่ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่เขาใกล้จะมาแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย นาฬิกาอยู่ข้างใน ไม่แน่ใจกี่โมง
ตอนแรกเอก็ถ่ายวิดีโอตอนที่พี่เขาขึ้นมานั่นแหละเพื่อนๆ แล้วก็ ถ่ายไปนานเหมือนกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มองหน้ากันบอกพี่เขาเดี๋ยวจะเอาคลิปไปลงอะไรเงี้ย ที่ไหนได้นะคะเพื่อนๆ มือมันไปกดโดนไอ้ตรงหยุดนะคะเพื่อนๆ พอกลับมาถึงบ้าน เอ้าวิดีโอหายไปไหน อุตส่าห์ถ่าย อุตส่าห์คุยกับพี่เขาว่าจะเอาคลิปไปลง
ประมาณปี 6 กิโล
อุตส่าห์มารอรับพี่เขา สุดท้ายก็ไม่ได้นะเพื่อนๆก็ต้องเอารูปของพี่เขาลงแทนนะคะ ก็ขอบคุณพี่เขาอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่หอบหิ้ว เชอรี่มาให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครๆอยากติดตามพี่เขาก็ไปดูช่องพี่เขาได้นะคะ ช่องพี่วรารัตน์ คนโคราชเบลเยียมนะคะ พี่แกก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลที่บ้านพักคนชราของรัฐบาลเหมือนกันนะคะ ก็เวลาเรามีปัญหาอะไรกัน ที่ทำงานอะไรเงี้ยเราก็ปรึกษาหารือกันนะคะเพื่อนๆ พี่ก็ให้เขาก็ให้คำแนะนำดีมากๆค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ